Let's go!
สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีเรื่องเด็ดๆมาคุยกัน เคยสงสัยไหม ทำไม Mario Kart ถึงยังไม่มีภาคใหม่ออกมาสักที ทั้งๆที่แฟนๆ อย่างเราเฝ้ารอคอยกันมาแบบลุ้นตัวโก่ง มันเกิดอะไรขึ้นกับปู่ Nintendo ของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกเหตุผลที่ซ่อนอยู่ และอาจจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมปู่ถึงยังไม่ส่งภาคใหม่มาให้เราสักที มาเริ่มจากจุดแรกเลยครับ ทำไมปู่ถึงยังจะต้องรีบออกภาคใหม่ ในเมื่อภาค Mario Kart 8 DX ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2017 ยังคงขายดี ขายดิบขายดีขนาดนี้ทำยอดขายได้แบบโหดสลัด 7 ปีผ่านไปก็ยังติดท็อป 10 อยู่ทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นชาร์ตไหนๆ ทุกคนก็ยังซื้อกันไม่หยุด แต่ถ้านับตั้งแต่ยุค Wii U นี่ก็ 10 ปีแล้ว แต่มันขายไปมากกว่า 71 ล้านชุด โอ้โห ปังเกินไป แล้วทำภาคใหม่ให้กับภาคเดิมเจ๊งทำไมอ่ะ จริงป่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ Nintendo เองก็ยังไม่ปล่อยให้แฟนๆ รู้สึกเบื่อหน่าย เขาได้อัปเดตเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้กับ Mario Kart 8 DX ด้วย DLC ที่ชื่อว่า Booster Course Pass ทั้ง 1 และ 2 เพิ่มทั้งแผนที่ใหม่ ตัวละครใหม่ และอื่นๆ อีกเพียบ เล่นกันไม่หวาดไม่ไหว ปู่เน้นอัปเดตเรื่อยๆ อย่างนี้ทำให้เกมสดใหม่ และบางทีก็มีแผนที่ใหม่ๆ ที่เราเห็นในภาคนี้ อาจจะเป็นตัวอย่างของภาคใหม่ที่ยังไม่ออกมาก็ได้ <laughs> เอามาลงภาคนี้รอไว้ก่อนไง พอภาคใหม่ออกจริงค่อยเซอร์ไพรส์แฟนๆ ก็ได้ ส่วนอีกเหตุผลที่ภาคใหม่ยังไม่มา คือความซับซ้อนของการพัฒนาเกมในปัจจุบันครับ การทำเกมในระดับตำนานแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องคิดถึงกราฟิก ระบบการเล่นออนไลน์ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะทำยังไงให้ภาคนี้ ภาคใหม่เนี่ยมันดีกว่าภาค Mario Kart 8 DX ได้ ภาคนี้มันพีคมากนะ ปู่ก็คงต้องใช้เวลาเยอะเลยล่ะ กว่าจะคิดไอเดียใหม่ๆที่เจ๋งกว่าเดิมได้ ถ้าภาคใหม่ต้องมาจริงๆ มันต้องมีอะไรที่ว้าวกว่าเดิมแน่ๆ จะทำได้ไหมล่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญเลย Nintendo อาจจะรอเปิดตัว Mario Kart ภาคใหม่พร้อมกับคอนโซลรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็ได้ หลายๆคนก็คาดหวังว่า Nintendo กำลังจะพัฒนาเครื่องเล่นเกมที่กราฟิกดีกว่าเดิม ฟีเจอร์เจ๋งกว่าเก่า และภาคใหม่อาจจะเป็นตัวชูโรงสำหรับคอนโซลใหม่ เหมือนเป็นไม้เด็ดที่ทำให้แฟนๆทุกคนกรี๊ดสนั่นเลย ก็ไม่แน่นะครับ ปู่เขาอาจจะกักภาคใหม่ไว้รอเครื่องใหม่จริงๆก็ได้
Good. How's the hotel?
ดังนั้นการที่ Mario Kart ยังไม่มีภาคใหม่ออกมา น่าจะเกิดจากหลายปัจจัยรวมๆกันนะครับ ทั้ง 1. ภาคเดิมยังขายดีแบบถล่มทลาย 2. ก็มี DLC มาอัปเดตเติมเรื่อยๆนี่ 3. ใช้เวลาในการพัฒนาเพื่อให้ภาคใหม่ดีกว่าเดิม และ 4. รอเปิดตัวพร้อมกับเครื่องคอนโซลใหม่ จะเปิดตัวไหมล่ะ แต่ไม่ว่าจะรออีกนานแค่ไหน ผมมั่นใจว่าแฟนๆ อย่างเราก็ยังเฝ้ารอคอย Mario Kart ภาคใหม่กันอยู่เสมอ ใช่ไหมล่ะ ปู่จะช้าแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมออกภาคใหม่ไวๆนะครับ รออยู่นานแล้วอะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่าอยากให้ภาคใหม่ของ Mario Kart เป็นยังไงกันบ้าง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับรายการ LOVENIN รู้ทันทีทางช่อง LOVENIN นะครับ